คือว่าเวลาใส่เสื้อผ้าไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถใส่บาร์ปีกนกได้เลย เพราะว่ามันดันไม่ขึ้นค่ะ ชื่อสโรบุญคุทธาชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์น อายุ 25 ปีมาจากหัวหินค่ะ วันนี้มาตรวจหลังเสริมหน้าอกครบ 1 เดือนค่ะ กับคุณหมอกิตติศักดิ์ค่ะ ที่มาทำเพราะว่าอยากให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ ดูจากรีวิวหลาย ๆ ที่ค่ะ ก็คืออ่านรีวิวเยอะ ๆ แล้วก็ศึกษามาก็เลือกหมอกิตติศักดิ์ค่ะ ก็คุณหมอก็คือเหมือนเข้าใจปัญหาที่เราบอกแล้วก็คืออยากได้แบบไหนคุณหมอก็ให้ตามนั้นเลยค่ะ เขาแนะนำว่าควรจะใส่เท่าไหน แล้วเราก็เชื่อฟังตามคุณหมอก็คือออกมาก็โอเคเลยค่ะ สิ่งที่ประทับใจมาก ๆ เลยก็คือเซลล์ที่ดูแลค่ะ เพราะว่าพี่เขาให้คำแนะนำดีมาก รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ แล้วเขาก็คอย follow up ตลอดค่ะ คุ้มค่าราคาแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ